แต่สำหรับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตอนนี้กลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรงทีเดียวนะคะสำหรับท่านว่าหลังจากที่มี feedback ของทางสสจากพลังประชารัฐบอกว่าเหตุและผลของการโหวตไม่ไว้วางใจคืออะไรคือเหมือนกับว่าไม่ค่อย พอใจกับการทำงานของท่านนะคะว่าของบอะไรไปเนี่ยมหาดไทยก็ไม่เคยได้เลยแล้วอย่างนี้เนี่ยจะเอางบประมาณไปทำงานและจะได้หาเสียงต่อไปได้อย่างไรบ้างเนี่ยนะคะนักข่าวก็เลยถามบิ๊กป๊อกถึงเรื่องนี้ค่ะบอกว่า จะมีการไปคุยกับสสพลังประชารัฐกลุ่มปากน้ำมากขึ้นไหมนะคะพลเอกอนุพงศ์บอกว่า จะอธิบายให้ฟัง ว่าโครงสร้างในการบริหารจัดการเนี่ยนะคะ ขององค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะไม่ได้แปลว่าทุกๆหน่วยงานเนี่ยจะมาของบกับมหาดไทยได้หมดนะคะท่านก็อธิบายว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ย ได้ของงบประมาณผ่านกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นและทางจังหวัดก็จะเป็นเฉพาะอบจ.และเทศบาลเท่านั้นส่วนเทศบาลเมืองเทศบาลนครทางอบจ.ก็จะขอตรงกับสำนักงบประมาณเพราะฉะนั้นเนี่ย ได้ไม่ได้อยู่ที่สำนักงบประมาณนะคะและท่านก็บอกว่ากรณีของปากน้ำเนี่ยนะคะสมุทรปราการเนี่ยปกติก็ไม่ค่อยของงบประมาณเพราะมีงบประมาณมากอยู่แล้วปีนี้ขอมา40ล้าน ก็ผ่านการพิจารณาของสำนักงบประมาณไปบ้างแล้วแล้วก็ขึ้นอยู่กับกรรมาธิการงบประมาณว่าจะแปลยติหรือจะตัดอะไรยังไงท่านก็เลยต้องอธิบายเข้าใจว่าไม่ได้แปลว่าท่านจะเป็นคนอนุมัติหรือไม่อนุมัติกับเรื่องของงบประมาณตรงนี้เนี่ยนะคะนักข่าวก็ถามว่า พอเกิดเรื่องแบบนี้จะต้องไปคุยกับบิ๊กป้อมหรือเปล่าท่านบอกว่าตนไม่มีหน้าที่ไปคุยเพราะก็น้อมรับอยู่แล้วเพราะสสต้องการทำงานในพื้นที่ต้องการได้โครงการแต่ก็อย่างที่ชี้แจงไปว่างบประมาณมีจำกัดแล้วก็ต้องพิจารณาตามขั้นตอนส่วนเรื่องการปรับครม.ค่ะบิ๊กป๊อกบอกแบบนี้นะคะบอกไม่ต้องกลัวไม่ว่าจะปรับยังไง3ป.ไม่มีแตกไม่มียึดติดกับเรื่องที่ต้องแตกอยู่กันมาค่อนชีวิตแล้ว50กว่าปีที่อยู่กันมาก็รู้ดีรองนายกท่านเป็นทั้งเจ้านายเก่าเป็นทั้งพี่เลี้ยงที่สอนกันมาเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาคือประมาณว่าไม่ว่าท่านจะปรับอะไรยังไงเนี่ยก็ปรับได้เต็มที่ยังไงพี่น้อง3ป.ไม่มีแตกแน่นอนนะคะไปฟังเสียงของบิ๊กป๊อกค่ะ
องค์กรท้องถิ่นที่ขอเนี่ยประมาณ 5,000 แห่งเนี่ย ถ้า 30,000 เนี่ยก็แสดงว่าแห่งหนึ่งเนี่ยไม่ถึง 10 ล้านยังไงก็ไม่ถึง มีปีนี้ที่เราพยายามขอว่าทางสมุทรปราการเนี่ย ไม่ได้ส่วนใหญ่สมุทรปราการไม่ค่อยขอเพราะเป็นจังหวัดที่มีงบประมาณเยอะอยู่แล้วปีนี้มีขอ 40 ล้าน ก็ผ่านขั้นพิจารณา ของสำนักงบประมาณขึ้นไปแล้วร่างเนี่ยมีแล้ว อยู่ที่ทางกรรมาธิการจะแปลจะตัดหรือไม่อย่างไร นะก็เป็นตัวอย่างให้เห็น สรุปแล้วคือว่าเราก็ดูแล โดยภาพกว้างทั่วๆกันไปทั้งหมดแต่โดยเกณฑ์ของสำนักงบนะ สำนักงบก็จะมีเกณฑ์ว่าจะให้โครงการประเภทใดอย่างไร ก็ต้องเรียนให้เกิดความเข้าใจนะ
ท่านครับพอเกิดเรื่องนี่ต้องคุยกับหัวหน้าพรรคให้ไปทำความเข้าใจกับสส
ไม่ผมคงไม่มีหน้าที่ไปคุยหรอกนะ ก็เราน้อมรับอยู่แล้วแหละว่าทางสสก็อาจจะต้องการที่จะทำงานในพื้นที่ต้องได้โครงการผมก็เรียนชี้แจงว่า งบประมาณก็มีจำกัดอย่างนี้แหละนะมันก็มีการพิจารณาตามขั้นตอน เราก็มีหน้าที่ต้องชี้แจงทำความเข้าใจไป นะ
ท่านคะอย่างนี้ต้องคุยกับท่านพลเอกประวิตรนะที่มีข่าวว่าจะไม่ให้ท่านมาเป็นมทเตรียมรับเลือกตั้งอะค่ะ
อ๋อไม่มีปัญหา อันนี้ไม่มี ไปโน่นท่านถามไปโน่นเลือกตั้งนี่ผมไม่เกี่ยวนะคือว่า ถ้าจะมีการปรับอะไรก็อยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็ไม่ต้องกลัวไม่ว่าจะปรับอย่างไรเนี่ยไม่มีแตกสามปอนะมันผมไม่ได้ยึดติดกับเรื่องจะต้องแตกเติกอะไรไม่มีนะ ถ้าสามปอก็อยู่กันมาตั้งค่อนชีวิตแล้วนะ50ประมาณ50 ปีนะ ที่อยู่ด้วยกันมา ก็รู้ดีท่านรองนายก ก็เป็นทั้ง เจ้านายเก่าเป็นทั้งพี่เลี้ยงที่สอนผมมานะ ไม่มีปัญหาแต่ท่านนายกจะปรับอย่างไรท่านก็มี ท่านปรับได้เต็มที่เลยผมก็ไม่มีอะไรแต่ไม่แตกกันแน่นอน มันเป็นเรื่อง การเมืองก็จะเป็นเรื่องการเมือง
จะไม่ค่อยเข้าใจสไตล์การทำงานของท่านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เนาะมันยังไงดีอะเราก็ทำไปตามเกณฑ์นะ ถ้าพูดในอีกมุมหนึ่งถ้าผมทำอย่างนี้ก็แสดงว่าพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดก็ต้องนับถือผมดิ
อืม
ก็ต้องมองมุมอย่างนั้นนะแต่ว่า เอาละ อย่างที่ผมเรียนแล้วการเมืองเราก็ต้องเข้าใจการเมืองนะ เพราะว่าทางสสก็ต้องการโครงการไปดูแลพี่น้องประชาชน ก็เป็นปกตินะก็น้อมรับในส่วนนี้นะโอเคนะ
จากผลการอภิปรายมีส่วนไหนที่จะต้องนำมาปรับใช้ใน
ในส่วนของผม ผมคงอย่างที่เห็นแล้วผมก็ตอบได้นะที่ตามเพราะนั้นก็คง ไม่มีก็เรียนด้วยความสัตย์จริงว่าผมไม่มีอะไรที่ต้องกังวลในเรื่องของ การทุจริตคิดไม่ชอบอะไรผมไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ การที่สสคิดว่า เราต้องควรจะดูแล ได้ดีกว่านี้นะแค่นั้นเองนะ
ครับในการ ให้สัมภาษณ์ของพลเอกอนุพงศ์เนี่ยมีมันสะท้อนอะไรหลายมิติเลยหนึ่งก็คือท่านพยายามจะกุมประเด็นไม่ให้ไปออกความเห็นในเชิงมิติทางการเมืองใช่ไหมที่ท่านบอกว่าโหถามไปเรื่องเลือกตั้งอะไรเลยว่าจะต้อง
อืม
ปรับกรม.เพื่อเตรียมการเลือกตั้งท่านก็บอกท่านไม่เกี่ยวนะเพราะว่าไม่ได้สังกัดพรรคการเมือง และประเด็นสำคัญที่พลเอกอนุพงศ์พยายามจะอธิบายก็คือว่า กระบวนการในการงบประมาณขององค์กรท้องถิ่นเนี่ยมันมีหลักมีเกณฑ์นะครับมันมีระเบียบวิธีปฏิบัติอยู่แต่เอาแหละเมื่อสส เขาอยากได้โครงการไปทำงานในจังหวัดเพื่อไปดูแลประชาชนต่างๆเนี่ย แต่เงินมันมีอยู่ก้อนเดียวไง
อืม
คือทุกจังหวัดก็อยากจะได้เงินได้โครงการที่ตัวเองเสนอ
ค่ะ
นะแต่ว่าเงินมันมีจำกัดถ้าให้ทุกคนตามที่ขอไม่พอ
ค่ะ ค่ะ ไม่พอค่ะ
นะท่านพยายามจะอธิบายแบบนี้และที่สำคัญคือว่าการอภิปรายที่ผ่านมาพลเอกอนุพงษ์ย้ำเลยนะคือท่านตอบได้ทุกคำถาม ไม่มีเรื่องทุจริตเพราะฉะนั้น
อืม
การโหวตของ6สส พลังประชารัฐ สมุทรปราการเนี่ยนะ ทั้ง6สสเองก็ยอมรับแล้วว่า คือไม่มีประเด็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการอภิปรายสักเท่าไหร่นะในการตัดสินใจว่าจะโหวตให้คนนี้หรือไม่โหวตให้รัฐมนตรีท่านนี้นะ
อืมค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องเพราะว่า พลเอกอนุพงษ์เข้าถึงยากของงบไปแล้วไม่ได้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะท่านก็บอกว่าเพราะว่าอภิปรายมาแล้วในที่นักข่าวเขาจะปรับปรุงอะไรไหมหลังจากการอภิปรายก็ไม่มีอะไรเนี่ยอภิปรายก็ตอบได้หมดอ่ะฝ่ายค้านกล่าวหามาท่านก็ตอบได้หมดอ่ะนะ
อืม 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 อืม
ส่วนเรื่องว่าใครจะยกมือให้เพราะเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย อันนี้ก็สุดวิสัย
ค่ะ
ที่จะไปห้ามกันได้อะไรต่างๆมันก็เป็นประเด็นทางการเมืองนะครับแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วและมันก็จะต้องดูกันต่อไปว่าพอมีการเขย่ากันแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะ หนึ่ง ปรับครม.ภาพใหญ่ของรัฐบาลเนี่ยมีหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าคนบอกก็มันมีเงื่อนไขให้ปรับแลนะอีก2เก้าอี้นะ2เก้าอี้แล้วก็มท.1จะปรับตามแรงกดดันหรือไม่นะ2เก้าอี้ที่มีอยู่ว่างอยู่เนี่ยจะเพิ่มเข้ามาเพื่อลดแรงกดดันคือมันมีเครื่องมือในการลดแรงกดดันอีกหลายๆเรื่องแรงกดดันที่ว่านี้เนี่ยนะครับ มันยังเหลืออีกอันหนึ่งนะคุณอธิยาพรบงบประมาณนะที่จะต้องอาศัยมือโหวตอยู่นะครับวาระ3นะแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการเลือกตั้งในอนาคตแล้วนะครับเหลืออีก2เก้าอี้เนี่ยจะจัดสรรปันส่วนกันยังไงหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับก็มีคนคาดการณ์กันไปต่างๆนานานะว่าไม่น่าจะปล่อยว่างจนถึงเลือกตั้งหรอก
ค่ะ แต่สองเก้าอี้เนี้ยปล่อยว่างมานานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะให้เหตุผลว่าจะต้องปรับเพราะสองเก้าอี้นี้ว่างอยู่เนี่ยไม่น่าจะเป็นเหตุผลนั้น
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาสองเก้าอี้นี้ว่างมานาน
ฮะ
และพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะปรับเพียงแต่ว่าพอมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของปลายสมัยของรัฐบาลนี้เพื่อเตรียมพร้อมสู่การเลือกตั้งเนี่ย สองเก้าอี้นี้จะถูกนำมาใช้เป็น เก้าอี้เพื่อที่ดำเนินการกับเรื่องของการ เตรียมการสำหรับการเลือกตั้งหรือไม่เนี่ยนะคะเพราะว่า2เก้าอี้นี้เนี่ยก็เป็น2เก้าอี้ในพรรคพลังประชารัฐด้วยเป็นโควต้าของพรรคพลังประชารัฐด้วยที่มันว่างอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยภายในพลังประชารัฐเองก็มีกระแสกดดันเรื่องของการที่จะ
การเมือง
ขอเก้าอี้อยู่โดยเฉพาะสสในพื้นที่ภาคใต้ของพลังประชารัฐซึ่งจำนวนสสของเขาเนี่ยก็มีไม่น้อยทีเดียวนะคะและที่ผ่านมาเขาก็พยายาม
ครับ ฮะ
ที่จะขอเก้าอี้ตรงนี้อ่ะ
สสภาคใต้พลังประชารัฐเนี่ยนะ
ค่ะ
จำนวนสสเนี่ยมากกว่าพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคซะอีกอ่ะ
10 กว่าที่นั่งมั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้มีการพูดถึงตรงจุดนี้ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลังจากนี้เนี่ยนะคะจะมีการตัดสินใจในการปรับไหมแล้วปรับเนี่ยปรับเล็กหรือปรับใหญ่แล้วก็อย่าลืมว่า
10 กว่า ครับ
จะมีกรณีของคุณกนกวรรณวิลาวัลย์
อ๋อนี่เรื่อง
แล้วก็คุณนิพนธ์บุญญามณี
คดี
เรื่องคดีสองท่านนี้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลจะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวหรือเปล่านะคะถ้าหากว่าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งถ้าหากว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวเนี่ยแปลว่าเก้าอี้สองตัวนี้อาจจะว่าง
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าว่างปุ๊บเนี่ย จำเป็นจะต้องมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวกับการปรับครม.หรือไม่
ก็อาจจะ อาศัยบางคนบอกก็เดี๋ยวรอรอบนั้นเลยทีเดียว
ค่ะ
นะก็มันมีเงื่อนไขพร้อมๆกันจะได้ไม่ต้องปรับหลายที่นะครับ
ค่ะค่ะ